สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการตั้งเวลาในการโพสต์นะครับ สามารถตั้งได้แบบทั้งแบบสร้างกระทู้ใหม่และแบบดันกระทู้นะครับ การ ตั้งเวลาการโพสต์หรือการดันกระทู้ดียังไงนะครับ ก็คือบางครั้งท่านอาจจะไม่ได้อยู่หน้าคอมตลอด 24 ชั่วโมง หรืออาจจะมีธุระออกไปข้างนอก แต่ว่าต้องการกำหนดเวลาที่ต้องการโพสต์ในเวลานั้นๆ หรือวันถัดไปประมาณนี้นะครับ สามารถ โปรแกรมนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะไปที่ แท็บที่เป็นเหมือนปฏิทินนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะเหมือนปฏิทินนะครับ ก็คือถ้านับก็ 1 2 3 4 5 6เนี่ยครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็คือ enable schedule นะครับ ก็คือ ติ๊กไป1ครั้งนะครับ ก็เราตอนนี้เราก็จะสามารถตั้งเวลาได้แล้วนะครับ วิธีการตั้งเวลานะครับ เรากลับมาที่ topic ครับ หรือ template นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกไปที่ template นะครับ ตรง template จะเห็นคำว่า schedule create test นะครับ ก็คือเป็นการตั้งเวลาการสร้างกระทู้นะครับ ส่วนตรง topic นะครับ ก็จะ คำข้างหน้านะครับ จากคำว่า reply now ก็จะเปลี่ยนเป็น schedule reply นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปติ๊ก ออกนะครับ ก็จะกลับมาเป็น reply now นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าลูกค้าลืมคลิกตรงนี้ ทุกครั้งนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการ จะปิดการใช้งานหรือเปิดการใช้งาน จะต้องกลับมาคลิกที่ตรงนี้ก่อนเสมอนะครับ พอ วิธีสังเกตนะครับ ถ้าเรากด enable แล้วนะครับ ก็คือมีคำว่า schedule ข้างหน้านะครับ หรือ มีปฏิทินอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้อความของผม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เขียนดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดันกระทู้ ของผมจริงๆเลยก็ได้ครับ ผมขอทำการเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค ผมจะพิมพ์ว่า ตามที่ผมขายนะครับ ก็คือโปรแกรม PostWebBoard นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะทำการเดี๋ยวผมคลิกไปที่ template นะครับ template ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับคุณลูกค้า เก็บหมวดหมู่มาครบแล้วนะครับ เราก็จะตั้งเวลาตรงนี้นะครับ แต่ว่า วิธีการก็คือตั้งเวลาแล้วก็กดสร้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะทำในการดันกระทู้แทนครับ ผมก็จะ มาที่มุมตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนปฏิทินครับ สีฟ้าขาวนะครับ แล้วก็จะมีจุดแดง พอเมาส์ไปชี้นะครับ มันจะขึ้นว่านะครับ change time นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดเช็คเวลาของเรานะครับ current time ตอนนี้เวลาในเครื่องของผมก็คือ 5:48 นะครับ พอกด current time เสร็จนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดบวกเวลาไปได้นะครับ ก็คือบวกไปทีละครึ่งชั่วโมง หรือตรงนี้ก็จะบวก 1 นาที 10 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือที่ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับ ก็คือวันที่ อัดวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ผมจะ เลื่อนไปเป็นเดือนเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เป็นวันที่ 1 แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแก้เวลาได้เหมือนกันครับ ก็คือเอาเมาส์ชี้ เอาเมาส์ double click นะครับ 1 ครั้ง นะครับ ก็คือกดบนก็คือเพิ่ม กดล่างคือลบ แล้วก็ตรงนี้นาทีก็เหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวผมลองกด choose นะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็แค่จำค่าการตั้งเวลานะครับ แต่โปรแกรมยังไม่ได้ ตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ เราจะต้องกด schedule reply นะครับ ส่วนแถบสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นการตั้งเวลาที่ผมเคยตั้งไว้นะครับเนี่ยครับ ก็คือเป็นการตั้งเวลาของผมนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ตรง time left เป็นการนับถอยหลังนะครับ ผมตั้งเป็นของวันพรุ่งนี้ตอน 8 โมง ตอนนี้มันกำลังนับถอยหลัง ก็คือเหลือ 26 ชั่วโมง 49 นาทีนะครับ แต่ผมจะกลับไปตั้งใหม่ครับ กับคลิก current time นะครับ เวลาเราคลิก current time มันจะกลับมาเป็นเวลาปัจจุบันครับ วันที่ก็จะกลับมา ผมลองตั้งว่า เอาใหม่ ผมลองตั้งว่า ตี 5:56 ให้ทำการโพสต์ นะครับ กด choose แต่ ตอนกด schedule reply นะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าฝั่งขวาเนี่ยเราได้ทำการไฮไลท์ทั้งหมดหรือยังครับ แล้วก็พอเรา เช็คแล้วนะครับว่าเราไฮไลท์หมดแล้วก็กด schedule reply ครับ เราสามารถตั้งได้หลายเวลาครับใน โปรแกรมนะครับ ตั้งได้ไม่จำกัดเลยครับ คือเราจะตั้งทั้งเดือนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ สมมติว่าผมตอน ในโปรแกรมนะครับ ผมตั้งว่าอีกตี 5:56นะครับ ให้ทำการโพสต์ตอนนี้ก็เหลืออีก 6 นาทีนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนับถอยหลังนะครับ ตอนนี้เหลือ 6 นาทีครับ แล้วก็ตรง action นะครับ ตรง reply คืออะไรนะครับ reply ก็คือ เป็นการดันกระทู้นะครับ ส่วนการสร้างกระทู้มันก็จะขึ้นว่าน่าจะเป็น create test อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสีเขียวก็คือการโพสต์ ว่าโปรแกรมโพสต์ไปแล้วนะครับ วันที่เท่านี้เท่านี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถ คลิกได้นะครับว่า เนี่ยครับก็คือ shutdown after all tasks are done ครับ ก็คือถ้า การดันกระทู้ของลูกค้าครับ หมด ก็คือ มันโพสต์ไปจนถึงวันที่ 26 ใช่ไหมครับ ก็คือ หมดแล้วก็คือโปรแกรมก็จะปิดนะครับ หรือผมลบตรงนี้ออก ก็คือโปรแกรมมันก็จะ เช็คนะครับว่า อันไหนคือเวลาที่ยาวนานที่สุดนะครับ ถ้าเวลาที่ยาวนานที่สุดได้ทำการโพสต์เสร็จแล้ว โปรแกรมก็จะทำการปิดทันทีนะครับ ก็คือโดยการติ๊ก shutdown after เพื่อเป็นการประหยัดไฟนะครับ หรือไม่ต้องคลิกก็ได้ครับ แล้วแต่คนที่ต้องการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เมนูที่ผมลืมสอนนะครับก็คือเมนูการเซฟข้อความนะครับ การเซฟข้อความนะครับ โปรแกรมจะทำการ เซฟ ข้อความที่เราพิมพ์ล่าสุดนะครับ อย่างตอนนี้ผมพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเซฟ แล้วก็ดูที่แถบสีเขียวครับ ตอนนี้โปรแกรมโพสโปรแกรมเซฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปิด แล้วดับเบิลคลิกขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยครับ ก็คือ โปรแกรมก็ยังอยู่นะครับ ข้อความก็ยังอยู่ครับ แล้วก็เราก็ พอ เนี่ยครับ ก็คือถ้าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ตรงนี้นะครับจะขึ้นมาเป็น Reply Now นะครับ ถ้าหากต้องการตั้งเวลาเพิ่มก็คือเราจะต้องมากด Enable นะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะเผลอปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เนี่ยครับ เวลาก็ยังถอยหลังอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเผลอปิดโปรแกรมไปแล้ว แล้วเวลานับถอยหลังมันถึงจุดที่ต้องการโพสต์ ที่โปรแกรมจะโพสต์แล้วนะครับ โปรแกรมจะไม่โพสต์ให้นะครับ ก็คือลูกค้าจะต้องเปิดโปรแกรมทิ้งไว้นะครับ ห้ามปิดโปรแกรมเด็ดขาดครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ